มีอะไรจะทิ้งท้ายไหมครับ
เพลงต่อไปนะครับ
หมดแล้วครับ
นี่
หมดแล้วครับเฮ้ยอยากร้องอีกอ่ะ
แล้ว ฮะเด้อ
อยากร้องอีกอ่ะ
เพลงเรามีซิงเกิลเดียวนะ
เอาเหรออ๋องั้นงี้ต้องต้องให้พวกพี่เขาช่วยดาวน์โหลดใช่ไหม
ใช่ครับเข้าไปเลยครับ
เราจะได้มีโอกาสร้องอีกเพลงหนึ่งใช่ครับผม
ใช่แล้ว
ฝากด้วยแล้วกันนะครับฝากด้วยนะครับวงการบันเทิงนะครับพวกเรา อิดออฟแม็กทีนะครับก็อยากจะมอบความบันเทิงให้กับทุกๆคนที่อยู่ที่นี่และก็มอบบันเทิงความบันเทิงต่อๆไปด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
ใช่ครับ
ครับและสุดท้ายนะครับเราก็ขอขอบขอบพระคุณนะฮะธนพรคลินิกด้วยนะครับ
ครับ ครับ
ที่เชิญพวกเรามาวันนี้ครับเป็นเกียรติมากเลยที่ได้มาร้องเพลงให้กับหนุ่มสาว
ถูกต้องครับ
ครับผม
หน้าใสธนพรคลินิกโอ้โหสุดยอดมาก
ครับ ครับและจริงๆแล้วเนี่ย
และสุดท้ายยิ่งกว่านะครับผม
ครับสุดท้ายยิ่งกว่านะครับ
ครับผมใช่ครับพวกเราก็อยากจะขอบคุณธนพรคลินิกมากนะครับพูดซ้ำทำไมนะครับ
ได้ครับ ครับ ใช่ครับไม่เข้าใจครับ
และและสุดท้ายครับ
ครับผมยังไงครับ
อ๋อหมดแล้วเหรอครับ
หมดแล้วครับคือจริงๆแล้วเนี่ยเรามาร้องเพลงที่งานธนพรคลินิกเฉยๆก็ไม่ดีใช่ไหมตัวผมเองผมมาเนี่ยผมเห็นโอ้โหเมื่อกี้เห็นผู้เข้าประกวดไหม
ใช่ สาวหน้าใส
หน้าใสกันทุกคนนะ
สุดยอดจริงครับ
นะพวกเราจริงๆก็หน้าใสนะ
ใสยังไงครับ
ผมก็ได้ใส
ใสหัวไปนะ
ถูกครับ
แต่ว่ายังไงซะอยากหน้าใสแบบเขาบ้าง
ใช่
วันนี้ผมเชิญคนพิเศษมาคุยกับพวกเราโดยเฉพาะครับผมเชื่อว่าเราทั้งสามคนตรงนี้เนี่ยต้องการคำปรึกษาจากท่านผู้นี้แน่นอนครับผม
ใครครับผมใครครับ
ขอเชิญคุณฮาร์ทครับผู้บริหารของธนพรคลินิกครับผม
เชิญพี่ฮาร์ทครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับด้านนี้ครับ
สวัสดีครับข้างหน้าครับ
โอ้ข้างหน้าเลยนะครับสวัสดีครับคุณฮาร์ทครับ
อ๋อด้านหลัง เอาพี่ฮาร์ทสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ๋ออยู่ตรงนี้ฮะ
จริงๆจริงๆต้องบอกว่าหน้าใสสู้น้องๆไม่ได้นะครับแต่แต่จะใสยิ่งขึ้นถ้าไปธนพรคลินิกนะครับ
โอ้ โหสาธุครับ
โอเคก็จริงๆแล้วเนี่ยวันนี้ที่เชิญ เอฟ มานะก็คิดว่าพวกเราคงจะสร้างความสนุกสนานให้กับบรรดาแฟนคลับที่จะมางานในครั้งนี้ได้นะครับซึ่งวันนี้ที่สำคัญเนี่ยธนพร มีกิจกรรมดีๆที่จะให้น้องๆสี่คนนะครับมอบโชคให้กับบรรดาแฟนคลับด้วย
มอบโชคกันเลยนะครับ
อ่า ยังไม่ต้องสัมภาษณ์มอบโชคเลยช่วงนี้เอาง่ายๆเดี๋ยวพี่มีกิจกรรมหนึ่งกิจกรรมนะครับก็คือว่าใครที่ใส่เสื้อสีฟ้าและสีเทาและสีแดงคุณมีโชคครับขึ้นมาเลยครับแต่ไม่ต้องขึ้น
มอบโชคเลยนะ ครับ
สีฟ้าสีเทาสีแดงครับ
มาครับอยู่ด้านล่างเวทีครับมาเลยครับ
ฝาเทาแดงครับ
จำจำกัด้จำกัดสี่สิบท่านแรกนะครับฟ้า
มาแล วครับ
เอาเดินขึ้นมาก่อนครับเดินขึ้นมา
เทายี่สิบแดงยี่สิบมาเลยครับมาเลย
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ อ่า
อยู่ข้างล่างเลยครับข้างล่างเลยครับข้างล่างเลยครับ
อ๋อด้านล่างเหรอฮะ
มีไหมออกมาเลยครับอยู่ข้างล่างเลยครับ
เชิญครับเชิญครับเชิญครับ
อ่ะสีฟ้านะครับ
โอ้
backstage แยกให้ด้วยนะครับฟ้ากระเทายี่สิบแดงยี่สิบ
มาเลยครับ
อ๋อ
นะครับ
พี่คนนี้ครับสีฟ้า
ครับ
อ่า
ผมเห็นครับหัวใจสีฟ้า
มาเลยครับ
มาครับมาครับ
คุณได้รับโชคดีแน่นอนมาเลยครับ
เชิญครับเชิญครับ
มีเวลาครับมีเวลา
อะไรก็ได้ที่เป็นสีฟ้าสีเทาหรือสีแดงนะครับ
มาเลยครับมาเลยครับ
สีฟ้าสีฟ้าด้านนี้ครับผมสีเทาฝั่งนู้นเลยครับ
อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวให้
สีแดงครับสีแดง
น้องน้องออฟนะฮะกับน้องอิดช่วยดูแลสีฟ้ากับสีเทา
สีฟ้าได้ครับ
นะฮะน้องทีกับน้องแม็ก
มีคนมีคนถามครับว่า
ได้ครับ
ครับ
ว่าลิ้นแดงได้ไหมครับ
ลิ้นแดงได้ไหมแล้วแต่ตัดสินเลยครับให้เลย
โอ้
ให้เลยครับมาเลยครับมา
เออ มาเลยครับมาเลยครับ
ลิ้นแดงน่าเกลียดไปไหมครับเดี๋ยวเดี๋ยว
มีไหมเอ่ย
ทำไมผมไม่ใส่สีมาเยอะๆเนี่ย
สีแดงฝั่งนี้ก็ได้นะแต่อยู่ฝั่ง
สีฟ้าครับใครมีสีฟ้า
ด้านนี้มีไหมครับ
ไหนครับ
ไหมครับ
มาเลยครับน้องสีฟ้าหรือเปล่าครับ
มีถุงมีถุงสีแดงอยู่นะคร
ด้านนี้ไม่มีนะ
ได้ครับ
อยากอยู่ฝั่งไหนครับเลือกได้อยากอยู่ฝั่งไหนครับเลือกเอา
เชิญเลยครับผมพี่หมู
อ๋อ
ฟ้าครับ
เฮ้ยฝั่งฝั่งนี้คนละเยอะมีแววชนะสูง
มาฝั่งนี้ก็ได้นะ นี่มีสามคนเอง
โอเคฝั่งนี้ชนะไปเลยแล้วกัน
อ่าแน่นอนครับ
อ่ะ
อ้าวฝั่งนี้น้อยมีครับ
เราคนเยอะกว่า
ป้ายป้ายไฟสีแดงก็นับนะครับได้เลยนะครับคุณได้โชคทันทีมาเลยครับมาเลยป้ายไฟสีแดงได้เลยครับ
มาครับคนนี้ครับมาครับมานี่มานี่
อ่าแล้ว
มานี่
อ่าเชิญครับเชิญครับ
มานี่
ป้ายไฟสีฟ้าได้ไหมให้ครับมาเลยครับอ่ายี่สิบคนนะครับยี่สิบคนเท่านั้นมีไหมครับเอาง่ายๆแค่นี้เลยบอกครับตรงว่าง่ายมากง่ายมาก
ไปสีฟ้ามา มาครับ
แค่ฝั่งนี้ขอตัวช่วย
ด้านนี้น้อยเลยครับ
Backstage นับด้วยนะครับ รู้สึกฝั่งสีแดงยังไม่มีเลยนะครับฝั่งสี
สี
สีแดง มีไหมครับใครก็ได้ที่ใส่อะไรเป็นสีแดงโชว์ด้วยนะครับว่าสีแดงอยู่ตรงไหนนะครับโชว์ให้น้องๆดูด้วยว่าอะไรแดงนะฮะ
โอ้ย
กางเกงในสีแดงเอาอะไรครับ
แม็กแม็กทำอะไรแม็กดีๆใจเย็น
เสื้อแดงเสื้อแดงเปล่าใช่ไหม
อะไรครับ
เดี๋ยวให้แม็กกะทีสกรีนนะว่าอะไรสีแดงนะฮะสกรีนกันเองนะครับ
อ๋อ
ฟ้าเทาด้านนี้นะครับมีอีกไหมครับ
พี่คนนั้นกระเป๋าแดงอย่างคนนี้
ยี่สิบคนเลยนะครับให้ยี่สิบเลย
แดงมามา
สิบใช่ไหมอ่ะมาอีกได้ครับมาอีกได้
มาแล้วครับมาแล้วครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวมีเดี๋ยวมีพี่บางคนไปยกที่กั้นสีแดงมา
อ่าฝั่งนั้นสีแดงครับป้ายไฟสีแดงไม่เอารางวัลเหรอฮะมาเลยนะง่ายๆครบหรือยังครับฝั่งละยี่สิบคนบอกให้ก็ได้ว่าถ้าคุณไม่มาเนี่ยคุณเสียใจเพราะเกมนี้ง่ายมาก
ครับ
แค่ไม่ต้องทำอะไรเลยแค่ไม่ต้องทำอ่ะสีแดงได้ครับได้ครับผม
ถุงสีแดง
ยังอุตส่าห์ได้มาครับ
สีแดง อ่ะมีอีกครับมีอีกครับ
เดินไปซื้อของมาเลยครับเพื่อเอาถุงสีแดงครับ
อ่ะฝั่งนี้ก็มีถุงสีแดงเหมือนกันนะครับ
สีอะไรครับสีแดงครับ สีแดงนะครับ
กิจกรรมง่ายๆนะครับเดินหน้าเข้ามาเลยนะครับ
ขยับมาครับอ่าโอเคครับอันนี้อะไรแดงป้ายไฟแดงอ่ะชูมาครับ
มาเลยครับฟ้าเทาแดงนะครับอย่ารีรอนะครับ
ทำไมเราเสื้อฟ้าแต่หน้าแดงอะครับ
เออ
เริ่มเยอะนะครับเริ่มเยอะฝั่งนี้
โอ้
นับเลยนะครับยี่สิบคนเท่านั้นฝั่งละยี่สิบคนนะครับอันนี้ผมกั้นกลางให้
อ๋อ
ผมยังครับ
ผมกั้นกลางให้นะครับ
ฝั่งเรากี่คนวะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
ห้าเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสิบสาม
ฝั่งละยี่สิบครับฝั่งละยี่สิบ
สองสาม สิบสี่คน
อีกห้าคนครับอีกห้าคนครับ
ขาดอีกห้าครับ
สีแดงสีแดงห้าสีฟ้าเท่าไหร่ครับ
อ่าขาดอีกสี่ครับสีแดงขาดอีกสี่
เจ็ดคนสีฟ้าอีกเจ็ดคนอ่ามีไหมเร็วป้ายไฟสีฟ้าก็ได้นะ
สีแดง
สีแดงด้านนู้นเลย
แดงฝั่งนี้เลยครับอ่านับด้วยนะครับนับด้วย
มาครับเจ็ดคนครับเหลือเจ็ดคนครับ
อ่าขาดอีกสามคน
โอเคครับลงข้างล่างนิดนึงครับมา
มาครับมาครับมาครับเดินหน้าเข้ามานะครับ
ขาดอีกสองครับสีแดง
ใครอยากอยู่ฝั่งน้องอิดกับน้อง ออฟนะครับก็หาสีฟ้าสีเทามาได้เลยใครอยากอยู่ฝั่งน้องทีน้องแม็กเอาเป็นสีแดงนะครับ
ฟ้าสีเทาครับ ครับ
อ้าวสีแดงอีกสองคนสีแดงอีกสองคน
สีแดงสองคนสีฟ้ากี่คนวะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
มาแล้วมาแล้วแดงอีกสองคนครับได้ละ
อ่าสีฟ้าอีกสองคนเหมือนกันครับ
สีฟ้าอีกสองคนครับมี
สองคนขอสอง
นายจริงเนี่ยถือกล้องแต่ถุงก็ฟ้านั่นน่ะ
ไหมครับ ได้แล้วครับ
น่ะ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 
สีแดงหนึ่งคนครับ
ขาดอีกสีแดงขาดอีกคนนึงครับ
สีแดงขาดอีกคนหนึ่งสีฟ้าขาดเท่าไหร่นะสองคน
สีฟ้ ครบหรือยังครับ อ่าอีกหนึ่งคนครบแล้วนะครับ
อ่าขาดอีกหนึ่งคนครับ
ไม่รู้ว่าเรานับครบเลยนะ
อ่าโอเคครับ
ขาดอีกคนนึงครับ
อ๋อเออเออพี่ตากล้องได้นะร่วมสนุกได้นะครับพี่ตากล้องครับ
ครบหรือยังครับ ครบหรือยังครับ
อ๋อโอเค
สีฟ้ากระเทาขอหนึ่งคนครับเสื้อฟ้าได้เลยนะครับใครก็ได้ครับหนึ่งท่านครับ อ่ามาละขอคนนี้ขอบขอบขอบแดงแต่เอาสีฟ้าอ่ะครบละฟ้าเทาครบแล้วครับ อ่ะกฎกติกาของเราก็มีว่าคนที่ออกมายืนทั้งสี่สิบคนเนี่ยนะฮะ
ครับ
ฝั่งสีแดงจะได้รับบัตรบัตรกำนัลจากเอสฟรีมูลค่าห้าร้อยบาทไปเลยครับอ่า เชิญเชิญน้องทีนะครับกับน้องแม็กมอบให้ส่วนฝั่งสีฟ้าได้บัตรกำนัลจากธนพรคลินิกไปเลยครับทำหน้าฟรีครับเดี๋ยวให้
เดินทางต่อ
น้องออฟกับน้องอิชมอบให้คนละใบเลยครับ
ได้ครับครับผม
อย่าเพิ่งเอากลับบ้านนะแจกก่อน
เฮ้ย
แจกนะครับคนละใบครับคนละใบ
แจกคนอื่น
อยากได้อ่ะ
ครับแจกได้เลยครับ
มาตกมาตกอะไร
ผมก็อยากได้ครับ
แจกได้เลยครับคนละหนึ่งใบ คนละใบครับคนละใบแจกได้เลยครับ ยี่สิบใบครับยี่สิบใบคนละใบเอาฝั่งนี้นะครับแจกเลยครับเรียบร้อยครับอ่าง่ายๆแค่นี้เอง
ขอบคุณมากครับ
บอกแล้วว่าเกมเราแจกง่ายๆอะไรนะครับ อ่าดูตามนี้ครับสาขาด้านหลังครับ เอาเกมต่อไปนะครับเรามีกิจกรรมสนุกๆอีกนะครับ
ครับ เรียกได้ว่าง่ายๆเลยเนาะพี่เนาะ
แจกง่ายมาก
แจกง่ายมากนะครับ
ใช่ครับ
คราวนี้เอาสีอะไรดีครับ ผมก็แจกมั่วเลย
เอาครบหรือยังครับ มีคนบอกให้พี่มาละ
มีคนอยากได้ตุ๊กตาครับน้องๆอยากได้อันนี้เป็นที่พี่เขาให้มานะครับไม่ใช่ของรางวัลนะครับ
อ่า
โอเคครับเรามาพูดคุยกันนิดนึงดีกว่าเมื่อกี้ไม่แน่ใจว่าได้บอกที่มาที่ไปของวงการบันเทิงให้แฟนๆฟังหรือยังครับว่าที่มาที่ไปเป็นเป็นมาเป็นไปอย่างไรเอาใครดี
อ่าให้หัวหน้าวง
เอาใครดีครับ
ครับผมให้พิธีก็ได้ครับ
อ่ะน้องพีครับ
เริ่มจากโปรเจกต์ที่เรียกว่า Young Bachelor นะครับที่พี่ก็อยากให้มีวงของ เอ เอฟ เนี่ยซึ่งเล่นกันเองก่อขึ้นก่อเกิดขึ้นมาซึ่งคือพี่ก็ถามว่าเราเนี่ยเล่นอะไรกันเป็นบ้าง
อ่า
ทีนี้คือมาลงตัวกันว่าพวกเราสี่คนมีชิ้นที่ถนัดแตกต่างกันพอดี
ครับ
ครับผม อย่างแม็กเนี่ยเล่นคีย์บอร์ด
ครับ
อย่างทีก็เล่นกลอง
ครับ
อิดก็เล่นเบสแล้วเอาเล่นกีตาร์พอดีกันสี่คนก็เลยเกิดจากวงกัน
ครับ ใช่ครับ
วงการบันเทิงขึ้นมาพอดี
โอเคครับ
เขาตื่นเต้นกับได้มาไงธนพร
นานๆนานๆจะได้มาทำสักทีใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครับผม
โอเคเออแล้วไม่ทราบว่ามีแผนในการเปิดคอนเสิร์ตไหมครับของวงการบันเทิงครับ
เอ่อครั้งแรกครับ
อ่ะโปรโมทโปรโมทได้เลยแอบโปรโมท
อ่ะ
ครั้งแรกอ๋อ
มีไหมครับ
ต่อไปใช่ไหมครับ
มีแผนในอนาคตอัน
ครับ
เดี๋ยวเราจะมีเป็น
ใกล้
campus tour ครับซึ่งก็จะไปทัวร์ตามโรงเรียนต่างๆแต่ว่าจะเป็นโรงเรียนอะไรนั้นก็ต้องติดตามครับ
ครับ ใช่ครับ
อยากได้อยากได้บัตรกำนัลจากธนพรคลินิกไปแจกไหมครับ
ครับ โอ้โหเลยผมเลย
ไม่แจกใช่ไหม ไปแจกแฟนคลับไง
อ๋อ
แต่ว่าเดี๋ยวของ เอ เอฟ น้องๆทั้งสี่คนเนี่ยพี่ก็มีให้อยู่แล้วครับอยู่ในมือ
ครับขอบคุณ
ว้าว
อ่าแต่ยังไม่เพราะเรายังมีอีกหนึ่งกิจกรรมที่จะเล่นสนุกกับแฟนๆของเรานั่นเอง
มาก ครับ ครับผม
ครับ
ทีนี้เดี๋ยวพี่ขอแบ่งนะฮะน้องๆทั้งสี่คนเนี่ยเป็นเป็นคู่แล้วกัน
ครับ
อันนี้คู่หนึ่งอันนี้อีกคู่หนึ่ง
โอเคครับ
แต่ละคนจะต้องหาแฟนคลับให้ได้คนละสิบคน
โอ้โห
แฟนคลับใครอยากอยู่กับใครออกมายืนต่อแถวด้านหน้าเลยครับ
หนีเลยครับหนีเลยลายมาเลยครับลายมาเลยตรงนี้เลยครับ
เอาเลยครับยืนต่อข้างหน้าเลยครับ
ต่อแถวมาเลยครับ มาเลยครับมาเลยครับ
นะครับ สิบคนเท่านั้นนะครับ
ง่ายๆครับกิจกรรมง่ายๆระวังลำโพงนะ มาแล้วสามแล้วครับสามแล้วสามแล้ว
โอ้หนึ่งสองสามสี่
สี่คนหกคนแล้วสี่ครับห้าครับห้าคนแล้วครับ
ครับเหลืออีกสี่
หกเจ็ดคนแล้วครับสี่แปดเก้าขาดหนึ่งคนครับสองคนครับขอหนึ่งคนครับโอ้ แดงมาแล้ว
ยังไงครับ
มาครบครับสิบคนครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบคนครับ ช่วยยืนตั้งแถวด้วยนะตั้งแถวนะฮะ
หนึ่งสองสามสี่
แถวตอนลึกนะครับสิบคนนะครับ
นะครับแถวตอนลึกนะครับตอนลึกนะครับ
สามคน
ขาดอีกคนนึงครับ ขาดอีกคนนึงขาดอีกคนนึง
ของออฟยังขาดอยู่นะครับ
เดี๋ยวผมลงไปตามครบเลยครับเดี๋ยวไปอยู่ด้านล่าง ขาดอีกสามครับโอ้ขอบคุณมากครับ
ขาดอีกสองใช่ไหมครับ
ครบแล้วครับผมแหมกว่าจะรู้ หนึ่งครับ
เดี๋ยว
อ่าคนนี้ครับ
ใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆครบแล้วครับโอเค งั้นเชิญน้องๆข้างบนตรงนี้ดีกว่าครับ
โอเคครับ
หันกลับมาเลยครับ
อ่าชานรงค์ครับเชิญครับตรงนี้ครับ
ครับนิดนึงครับอ่ะกฎกติกาของพี่ง่ายมากเราจะเล่นเกมเป่ายิงฉุบกัน
ครับ
อ่าแต่จะให้หัวหน้าทีมเป็นคนเป่ายิงฉุบ ถ้าแพ้ก็ตกรอบทันทีแพ้คัดออก
โอ้
จบ เราเริ่มจากคู่นี้ก่อนเลยครับ
เดี๋ยวนะ เราไม่ไม่กดดันเลย
ไม่กดดัน
สิบคนก็ยี่สิบเท้า นะของรางวัลก็ล่อตาล่อใจ นะแพ้เหอะจริงๆแพ้แพ้เอาเลยยังไม่ได้เป่าอ่ะ
สถิติผมนี่นะ เป่ายิงฉุบไม่เคยแพ้ใคร
จริงดิโอเค
เดี๋ยวพร้อมนะครับ
พร้อมครับ
เป่ายิงฉุบ
โอ้
ไปเสมอครับ
มันน่าขนลุกสิ้นดี
เป่ายิง ฉุบ
หัวเราะแรงมาไหมเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ออฟมอบรางวัลแก่ผู้แพ้ก่อนมีรางวัลให้เหมือนกันครับ
ผมแพ้เหรอ
อ่าไปครับ บ้านพร้อมหนี้สินครับ
ปานี้บ้าง
กดดันมากเลย
อ่ะโอเคคู่นี้ครับหันหลังชนกันเลยครับ
เฮ้ยดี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 เฮ้ย
จับมือก่อนจับมือก่อน
เฮ้ยปล่อยฉุบมันไม่ยากอะไรขนาดนั้นหรอกเฮ้ย ชนะเราพูดได้นะ
แฟนๆช่วยเชียร์หน่อยนะครับ
แอบดูให้หน่อยออกอะไร
โอเคพร้อมนะครับ เป่ายิงชุบ อ่า และแล้วน้องพีก็ตกรอบครับเชิญขอรางวัลให้น้องพีให้กับแฟนคลับด้วยนะครับ
อ่าครับ
อ่าตกรอบไปแล้วโอเคพีมอบ
โอ้โห
มอบของรางวัลให้กับแฟนคลับเลยครับ
โอ้โห โอ้โห
น้องพีครับ
แกงคนตกรอบครับ
มอบรางวัลให้แฟนคลับนะครับโอเคครับแถวน้องพีนะครับ
เป็นนิทานสอนใจว่าน้ำมะตูมไม่ช่วยอะไร นะครับ
มีมีการบอกว่าโดนต่อยนะนี่ยังดีนะว่าโดนต่อย
เอายังไงให้น่ากลัวครับบอกแล้วครับคือแบกความหวังของคนเหมือนคนทั้งประเทศไว้เลยครับ
ทีนี้น้องแม็กกับน้องอิดอ่าน้องอิดฝั่งนี้น้องแม็กฝั่งนี้นะครับ
ครับ ได้ครับ
สุดท้ายก็เหลือแต่คนหล่อฮะ
แฟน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 พร้อมหรือยังครับ อ่าถ้าพร้อมแล้วนะครับ รอบนี้เราตัดสินสองในสามอ่าเราให้สิทธิ์นิดนึงสองในสามนะครับสองในสามนะครับ ถ้าพร้อมแล้ว พร้อมแล้วนะครับเป่ายิงชุบ
พร้อมครับ
อ่า เป่าไหมเป่าไหม
ช้า
ฮะโอ้โห ตัวของฉัน
แฟนคลับเป่าไหมครับเป่าไหมเป่าไหมฝั่งนี้เป่าไหมครับ
อ่ามามาใหม่ เป็นธรรมดาฝั่งนี้ก็ต้องบอกไม่เปล่า
อ่ะโอเคไม่เป็นไรให้แล้วกันถือว่าหนึ่งศูนย์นะครับน้องอิดนำหนึ่งศูนย์นะฮะห้าม
อ่า ได้ครับ
ห้ามแอบมองจอนะแต่จอก็มีสองฝั่งเลย
ดู แค่บอกอีกชุมได้ดูจริงจังจริงจัง
โอเคถ้าพร้อมแล้วเป่ายิงชุบ
โอเคครับ
ทำไมเปล่าเนี่ย
แอบมองในทีวีวะเนี่ยมีทริคมีทริคอ่ะน้องแม็กมอบของรางวัลให้กับแฟนคลับด้วยครับเรามีบัตรกำนัลให้นะครับ
ขอบคุณครับ
คนละใบเลยนะครับ
โอ้ยเนี่ยของรางวัลดีจะตายฮะ
และทั้งสิบท่านเชิญบนเวทีนะครับสิบท่านผู้ชนะครับมอบรับรางวัลจากน้องอินนะครับเชิญเลยครับ
อ่าเชิญครับเชิญครับ มาครับเชิญครับเชิญครับทุกคนครับเดินหน้าขึ้นมาครับ
ผู้ชนะทั้งหมดเลยครับ ถ่ายรูปกับเอ เอฟ เลยนะครับให้โอกาสแล้วนะครับ น้องน้องอินมอบเลยครับ
แถวมาเลยครับเรียงแถวมาเลยนะครับมาเลยครับ อ่ะนี่นะครับขอบคุณนะครับขอบคุณมากครับ